สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ไปหาเห็ดมานะคะ อันนี้เห็ด เห็ดแร่ เห็ดมองนะเนี่ย หน้ามันจะเป็นสีม่วงๆ อันนี้ดอกเล็กมันนี่ ดอกสาว นี่จะเป็นดอกเล็กนะ ในเห็ดไข่มาด้วย แต่ก่อนนะมันออกเยอะเยอะเนี่ย เห็ดขาวดิน ถ้าเห็ดกินได้นะเนี่ย หน้ามันจะเป็นถี่ๆ แบบนี้ค่ะ เหมือนที่เขาลงคลิปนะ อันมันเห็ดผีเบื่อ เขาไม่กินกัน อันนี้เห็ดแร่เห็ดหมองนะ มันก็ไม่มีหลายเห็ดหรอกเนี่ย สังเกตดูเนี่ย ถ้ามีหนอนเจาะนี่คือกินได้ค่ะ มันมีเห็ด อันนี้ก็เห็ดขาวดิน เนี่ย ถ้าอันนี้เขาเรียกเห็ดขาวดินนี่นะ มันจะขาวๆ เนี่ย สังเกตดูที่เส้นมันจะเป็นอย่างนี้นะ เห็ดกินได้นะคะ นี่เห็ดขาวดิน โอ้โต แตก โอ้ย เดี๋ยวให้ดูเห็ดไข่ เห็นเขาได้เห็ดมาก็เลยขึ้นไปดูสิดอก เทวดาก็ไม่ให้เราอดตายนะ ได้กินทุกครั้งที่ไป แต่มกได้เห็ดโคนมาหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้ดู ดอกเล็กมันก็ได้อยู่ นี่เห็ดไข่ ไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> ได้อะไรไหมนี่ ไข่มันเนี่ย อันนี้เขาเรียกไข่เห็ดโคกไข่ งามนะ แล้วก็มีน้องมันด้วย อันนี้เห็ดขาวดิน อันนี้ดูเห็ด จะล้างแกงเห็ดไข่ ได้เห็ดสองป่า อันนี้ก็เห็ดไข่สองดอกแล้ว ได้หน่อไม้มาด้วยนะ เอาลงไปด้วยกันเนี่ย แช่น้ำเกลือแล้วนะคะ เห็ดขาวดิน แกงสดน้ำเนาะ โอ้ หนูเอาใบตองรองนะ เพื่อไม่ให้มันอันนั้น มันกลิ้งไง มันก็เห็ดไข่เนี่ยมันบานแล้ว มันจะแก่แล้ว เห็ดแร่เห็ดหมอ อันเล็กก็มี วันนี้ลงมาไหวนะ มันไม่มีเห็ดแล้วไม่ขึ้นไกลด้วย เหนื่อย เลาะๆแต่ข้างล่างมา หนูโบเดี๋ยวนี้ไปไกลไม่ได้แม่เหนื่อยมาก